สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ Ford พระประแดงค่ะ ในเครือบริษัทออโต้แกลลี่และสำหรับวันนี้ค่ะ พาพี่ๆมาพบกับรูปแบบการตกแต่งนะคะ สวยๆ ในรุ่นรถ Next Gen Ranger Cab XL Plus ค่ะสำหรับรุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์นะคะ 2.0 ลิตรค่ะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 170 แรงม้าและแรงบิด 405 นิวตันเมตร เป็นขับ 2 นะคะ มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนั่นเอง รุ่นนี้จะจำหน่ายอยู่ที่ 79,000 บาทค่ะ เดี๋ยวกิงกี้พาชมรอบคันเลยในวันนี้ค่ะ รูปแบบการตกแต่งสวยๆ ในวันนี้ค่ะ เริ่มจากด้านบนเลย ชิ้นแรกค่ะ ลูกค้าเลือกติดนะคะ เป็นสกู๊ปทรงฟิตค่ะ พี่ๆท่านใดชอบนะคะ แนวการแต่งสไตล์ออฟโรดแบบนี้ค่ะ ได้ฝากระโปรงนะคะ บนสกู๊ปเป็นฝากระโปรงใหญ่ๆ แบบนี้ก็เลือกสกู๊ปทรงฟิตแบบนี้เลยค่ะ สีสกู๊ปนะคะ วันนี้ก็เลือกเป็นสีน้ำเงินเหมือนตัวรถและตัดด้วยสีดำด้าน พร้อมทางเลือกสัญลักษณ์นะคะ เป็นรูปม้านั่นเองรูปแรดค่ะสำหรับสัญลักษณ์ตัวนี้นะคะ มีรูปแรดม้ามัสแตงและวัวกระทิงค่ะ สามารถเลือกได้นะคะ ว่าต้องการเป็นสัญลักษณ์รูปไหนและต้องการเป็นสีอะไรนั่นเอง ขยับมาค่ะ อีกหนึ่งสิ่งที่เพิ่มเติมนั่นก็คือสติกเกอร์ค่ะ บริเวณนะคะ ฝากระโปรงด้านบนสติกเกอร์คำว่า Ranger นั่นเองค่ะ พี่ๆสามารถเลือกสีสติกเกอร์ได้ด้วยนะ วันนี้ลูกค้าเลือกสีสติกเกอร์เป็นสีเทาอ่อนแบบนี้เลยค่ะ ดูโดดเด่นมากๆ และอีกหนึ่งชิ้นงานที่เพิ่มเติมวันนี้ค่ะ กระจังหน้าทรงแรปเตอร์ค่ะ มาพร้อมอักษร FORD แบบนี้เลย ให้สีตัวอักษรค่ะ รับกันกับตัวสัญลักษณ์ด้านบนฝากระโปรงนะคะ เป็นสีดำและตัดด้วยขอบสีแดงแบบนี้ กระจังหน้าสีดำด้านนะคะ สวยๆ แบบนี้เลย และสำหรับไฟหน้าค่ะพี่ๆค่ะ รุ่นนี้เขาเป็น multi-reflector นะคะ มาจากโรงงานมาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟหน้าด้วยอัตโนมัตินั่นเอง เสริมความโดดเด่นค่ะ ให้ไฟหน้าดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น ติดชิ้นงานตัวครอบไฟหน้าเข้าไปค่ะ ตัวชิ้นงานเป็นสีดำด้านและตัดด้วยอักษร Ranger สีแดงแบบนี้ค่ะ และรุ่นนี้เดิมๆแล้วไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้ไม่มีนะ ไม่มีมาจากโรงงาน อันนี้ติดเพิ่มเติมให้เพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ดีมากยิ่งขึ้นเวลาพี่ๆไปเจอสถานการณ์ฝนตกหนักหรือหมอกลงจัดนั่นเองค่ะสำหรับกันชนหน้าก็เป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยค่ะ สวยๆเลย แล้วไปต่อที่ด้านข้างตัวรถกันบ้างค่ะ อีกหนึ่ง จุดที่เพิ่มเติมค่ะ ตกแต่งเพิ่มเติม ติดคิ้วล้อค่ะ ขนาด 6 นิ้วนะคะ ตัวคิ้วล้อเป็นสีดำด้าน ตัดด้วยหมุดสีเงิน ตัวหมุดตัวนี้ไม่ได้เจาะตัวรถนะคะ พี่ๆค่ะ เจาะเพียงแค่ซุ้มล้อเท่านั้น เก็บงานอย่างดีเลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็สำหรับล้อค่ะ ล้อแม็กวันนี้ลูกค้าเลือกเปลี่ยนนะคะ เป็นแม็กขนาดรอบวง 16 นิ้ว แม็กที่ลูกค้าเลือกเป็นแม็กลายดอกไม้นั่นเองจับคู่กับยาง all terrain นะคะ ยาง AT ซีรีส์ยางวันนี้ค่ะ 265 70 R16 ค่ะ แก้มข้างค่ะ ก็เป็นสีดำนะคะ พร้อมครีบระบายความร้อนกระจกมองข้างบานใหญ่ ๆ แบบนี้เลยค่ะ ทัศนวิสัยในการมองดีมากๆเลยนะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้แบบนี้ และด้านบน ราวหลังคาสำหรับรุ่น Cab XL Plus ตัวนี้เพิ่มเติมนะคะ อุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมที่ลูกค้าเลือกติดเพิ่มทำให้รถดูบึกบึนนะคะ มากยิ่งขึ้นนั่นเองราวหลังคาเลือกเป็นสีดำและสำหรับกันสาดค่ะเลือกติดเป็นกันสาดแต่งตรงรุ่น 4 ชิ้นแบบนี้เลยค่ะ สามารถเลือกได้นะคะ ต้องการเป็นอุปกรณ์ตกแต่งกันสาด4 ชิ้นนะคะ หรือต้องการเป็นกันสาดแท้ของทางฟอร์ดก็จะมีเพียงแค่ 2 ชิ้นเท่านั้นนะคะ ความเข้มของฟิล์มพี่ๆเลือกได้นะคะ ต้องการกี่เปอร์เซ็นต์แจ้งได้เลย แล้วก็มือเปิดรุ่นนี้เขาเป็นสีดำด้านนะคะ จากโรงงานแบบนี้สติกเกอร์สวยๆค่ะลายกราฟิกรอบคันนะคะ สามารถเลือกดีไซน์ออกแบบเพิ่มเติมได้นะคะ หรือจะให้เก่งกี้ส่งให้ดูเพิ่มเติมก็ได้เช่นกันค่ะ ด้านท้ายกระบะมี roll bar เหล็กนะคะ ทรงขายาวของ Outlander ซึ่งรุ่นนี้เป็นทรงยอดฮิตเลยค่ะพี่ๆ มีตัวห่วงยึดนะคะ ตัวนี้สามารถเสริมในส่วนของตัวตะแกรงขนสัมภาระเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็ตัวขอบกระบะ liner ตัวนี้ค่ะ ก็รองรับนะคะสำหรับเจ้า roll bar เหล็กนะคะ ได้อย่างดีเลยค่ะ ไม่ต้องเจาะเพิ่มเลย แล้วก็สำหรับด้านท้ายหล่อมากเลย ชิ้นแรกค่ะ ครอบไฟท้ายค่ะ เสริมความโดดเด่นให้กับไฟท้ายตัวชิ้นงานเป็นสีดำด้านค่ะ แล้วก็เพิ่มความเท่นะคะ รถก็ดูดุมากยิ่งขึ้นด้วยการใส่ครอบท้ายเข้าไปค่ะพี่ๆ ตัวครอบท้ายนะคะ ชิ้นงานก็จะเป็นสีดำด้านหมดเลยนะคะ ก็สามารถเลือกได้ อย่างเช่นลูกค้าท่านนี้นะคะ ก็เลือกตัวอักษรจะได้รับกันกับตัวกระจังหน้านั่นเอง ตัวอักษรจะเป็นสีดำและตัดด้วยขอบสีแดงแบบนี้เลยค่ะ เว้าโลโก้ด้วยแบบนี้เนาะ เลือกเพิ่มเติมได้ต้องการสีอะไร และก็ติดอะคริลิกค่ะ ตรงปั๊มฝาท้าย Ranger แบบนี้อะคริลิกลูกค้าเลือกเป็นสีดำเงานั่นเองสำหรับกันชนท้ายค่ะ เปลี่ยนเป็นกันชนท้ายเหล็กเลยนะคะ เท่ๆแบบนี้แข็งแรงทนทานใช้งานได้จริงๆนะคะพี่ๆค่ะ ตัวนี้เป็นงานของ Outlander นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวห่วงโอเมก้าค่ะ สีแดงแบบนี้เลยค่ะ พี่ๆท่านใดถ้าชอบนะคะสำหรับรูปแบบการตกแต่งในวันนี้บอกก่อนเลยว่า สามารถนำไปตกแต่งได้กับรถทุกรุ่น และก็ทุกสีเลยนะ ถ้าชอบรูปแบบการตกแต่งแบบนี้ง่ายๆค่ะ เพียงแค่ส่งรูปและคลิปนี้ให้เก่งกี้นั่นเอง หรือถ้าพี่ๆมีรูปแบบการตกแต่งที่ดูอยู่แล้ว สามารถส่งให้เก่งกี้ได้เช่นกันนะและเข้าไปรับชมรูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติม Next Gen Ranger และ Next Gen Everest ได้ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ค่ะ รับชมแล้วฝากพี่ๆนะคะ ช่วยกดไลค์ค่ะ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้เก่งกี้ทำในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้หวังว่าจะชอบกันนะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เก่งกี้ด้วยนะคะ ไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย